เอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายทุกคู่ทุกคน พอกันอีกแล้วกับ ช่องสตูดิโอบ้านนอกครับมื้อนี้มาเอามิมครับนี่เรื่องสภาพไม้ สภาพไม้นี่ในป่านี่แหละ ที่ใส่ต่อเต่ง
มื้อนี้ใช้เซียนเดบ่
เห็นดีมาอีกสมาชิกอีกผู้หนึงนั่น พายไปทั้งคนแน่น่ะเออนั่น
ใส่เซียนเดโชว์ฝีมือ
เออ
ฝีมือ เนี่ยได้วะ
เดี๋ยวว่า
นี่ต่ออยู่พี่
หามันอยู่ใส่หมด
ละอยู่ก็ต่อเลยละ
ทั้งอยู่ก็ต่อ
เออเซียนเต่งมาเบิ่งไว้แล้วเนี่ย
เขาก็ยังเขาเบิ่งเขาคือพ่อวะ
เห็นบ่นั่น
เห็น
เออ อยู่จังซี่ล่ะมิม
เออ
เออ
เนี่ย
โอ้กลางหน่อยเต้ง
โอ้ยกำลังดีกำลังงาม
บูไปเลยพี่เดียว บูไปเลย ตีนนะเหยียบ
บ่มีน้ำดอก
โอ้จะเก่งพันยา
ใส่ครับ
เสียสื่อการพันยาเบิด
เมาข้าหมอง
กอกยาหลวงพ่อคุณตัวเนี่ย เสียสื่อเสียนเบิด เสียนแท้ต้องพันยาเป็น
ซ้ำนี่ละบ่มันบ่มีปลาใหม่เนาะมันบ่มีดอกไม้เนาะแถวนี้ก็เลย มีแต่ดอกบัวเนาะคือ
ใส่หอดไป
เบิ่งลังมีบ่
เดี๋ยวเป่ายาก่อนสิเมา มันติดตอดเจ้าเด้
บ่ต่อดอก สิต่อจังใด
ทางน้อยๆ
บ่น้อยปานใดดอกกำลังดี
ความเป็นสาวนะ
ตัด
22 23นี่ล่ะ
ยังสิตัดคอนเลยดิไม่ต้องเป่าดิว่าโธ่คือสิเพี้ยนเด้อ
เป่าพูดเดียวสลาเนี่ย
ฮะสิเป่าให้
เอ้นี่เสี้ยนยาเส้น
เสี้ยนยาเสียน สองกอกเลยครับพี่น้อง้
โอ ย กอกเดียวกันเหลือเพื่อนแล้วล่ะ
เป่า เดียวกับเพื่อน
หมอแท้ๆ
พันไปนะ อาการการพันเลยพันยา
ใส่เป่ายาจังใด
โอ้ม
ใส่ล่ะ
ล้มไปทั้งนั้นพอดี
เบ้ยเป่าบ่ถึงกัน เอาละหดแล้ว โอ้ยห้างแกซื้อที่ห้างแล้ว คือร่างหน่อย เอาตัดเก็บเอาลวดมานี่ พี่เดไว้เสียน
นะ
ออกมาออกมา
อันนั้นเสียนยา
นั่นตัดเลย
เสียนยาหรือเสียนยา
เสียนยา <laughs> บ้าบอ
โอ้ยผึ่งร่างเดียวมีมร่างเดียว
สามคน
เสียนสามคนผมไหม ดึงออกมาเลย โอ้บ่มีหอดอีหยังจักอย่าง
ตัวนี้หัวน้ำครับ
ดึงออกมาโลดบ่เป็นหยังดอก
เหยียบกระป๋องเด้อแตกเด้อน่ะ
ตัดค้อนแล้วบ่เป็นหยัง ตัดค้อนแล้วบ่มีผล
บ่ตอด บ่ตอดบ่
บ่
ตัดฟันแล้วบ่ตอดเลย
<laughs> บ่มีน้ำบ่น้อย
เออ ทั้งห่างเนาะ
ตัดเลย
ทั้งเกือบห่างเนาะ
<laughs> ของห่างแต่
เอาบ่นใช่ เออนั่นเรียบร้อยเอาบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำจักหยด
น้ำก็บ่มี
เน่าแล้ว
โอ้ฝนตกใส่มันถอดน้ำเบิด
กำลังสีห้าง
นั่นแหละครับ
ที่จะมีเมียว่ะมีลูกว่ะ ใส่ลูกแล้ว
มันสีห่างแล้วมันสีใหญ่ห่างแล้วนี่ มีมันจะโดนเติบแล้ว รอยหัวน้ำใหญ่อยู่เด้อนี่ ขั้นตอนมันเป็นใหม่ๆนี่น้ำเต็มนี่ได้หลายเติบอยู่เด้ ฮะ โชว์ผลงาน
โอ้ผลงานเรา
เตรียมตัวที่ใหญ่ห้างเลย
เรียบร้อยไปห้างหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเอาเบิ้งอีกนะ
โอ้แต่ บ่ใหญ่ง่ายดอกยังมันโตปวด
เอา ติดตามห้างต่อไปครับ